ฟังจากปากพลอย ภัทรากร หลังถูกโยงเป็นมือที่3 เวียร์ เบลล่า นักแสดงสาวพลอย ภัทรากรจู่ๆก็งานเข้าโดนจับโยงเอี่ยวปมเลิกราระหว่างพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่าราณีซะงั้นหลังจากที่มีความสนิทสนมใกล้ชิดหนุ่มเวียร์หลังจากที่บินไปถ่ายหนังร่วมกันนานหลายเดือนโดยล่าสุดสาวพลอย ภัทรากรก็ได้ให้สัมภาษณ์และชี้แจงว่าพลอยขอพูดในส่วนของตัวเองก่อนมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วพลอยก็ไม่ได้เป็นมือที่3ในความสัมพันธ์ของพี่เวียร์กับเบลล่าวันนี้ที่ออกมาพูดเพราะอยากจะออกมาปกป้องตัวเองเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเลยยอมรับว่าโดนถล่มหนักอยู่และไม่แฮปปี้กับกระแสข่าวแต่ก็เข้าใจว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะวิจารณ์หรือคอมเมนต์ต่างๆและยืนยันว่าไม่ได้สนิทสนมกับพี่เวียไปมากกว่าคนอื่นเลยเราทำกิจกรรมกันเป็นกลุ่มไปไหนก็ไปด้วยกันปกติก็สนิทกับทุกคนเท่าๆกันไม่มีอะไรเลยในส่วนประเด็นที่ลบรูปภาพออกพลอยขอชี้แจงว่าส่วนตัวเป็นคนที่เคลียร์รูปใน IG ตลอดเพราะ IG เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานพอเริ่มไม่คุมโทนก็ค่อยๆเคลียร์อยู่แล้วแล้วพอวันหนึ่งมันเป็นประเด็นขึ้นมาคนก็เลยหยิบยกขึ้นมาเชื่อมโยงยืนยันว่าไม่ได้หลบหนีก่อนจะทิ้งท้ายถึงคนที่เข้ามาถล่มเธอว่าอยากให้เขารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็เวลาจะคอมเมนต์หรือจะทำคอนเทนต์อะไรก็อยากให้เช็คข้อมูลก่อนถามพลอยก่อนให้พลอยได้มีโอกาสออกมาพูดก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วการที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนุกคือมันกระทบต่อความรู้สึกของเราแต่พลอยก็เข้าใจแหละว่าพอมันเป็นประเด็นทุกคนก็มีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์พูดอะไรได้อยู่แล้วดังนั้นการที่พลอยออกมาพูดวันนี้พลอยก็แค่อยากปกป้องตัวเองและก็อยากปกป้องครอบครัวพลอยด้วยตอนนี้พลอยโสดค่ะโสดมานานมากจะ2 ปีแล้วเพราะฉะนั้นอยากใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะบอกว่าตัวเองโสด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ